เอาเลยนะ
เอาเลยก็ร้องเพลงจีบสาวซะหน่อยละกัน เอาเลยไม่ต้องเขิน เราสองคนมาแอบดูเขาจูจีกัน เราสองคนได้กันเอง
ได้กับพี่ถือว่าดี ที่จะซื้อแหวนเพชรแหวน ใส่แหวนเพชร คือแล้วพี่จะเท แหวนเพชรให้จะซื้อเปยวนและที่สาย คนนอนที่จะเป็นคนไฟแม้จะนอนแหกหูแล้วก็ตามทีหรือแม้จะนอนแหก น้อยแม่ จะพลิกดูโฉมแล้วประโลมแล้วมาพักมองไหนก็น่ารัก ว่าหน้าใครตะโพข้างน้องข้างก็ละว่าไม่หวานหัวหวานหน้าข้างก็ละลายตะโพข้างซ้ายพี่จะหวานแตงกวาตะโพข้างขวาพี่จะหวานแตงไทยไอ้ที่ต้องการน้องที่ว่างเหลือเพียงออกไปทำสังเวียนละชนกา ได้กับพี่ถือว่าดีสักเจ็บที่จะซื้อแหวนเพชรแหวนเพชร ใส่แหวนเพชรตกกลางคืน คนนอนที่จะเป็นคนไฟแม้จะนอนแหกหูแล้วก็ตามทีหรือแม้จะนอนแหกตา ได้ไหม
ได้เลยได้เลย
ไปยังไงได้
ยัง
เอาละ
อยากซื้อบัตร2,520ใบ ขอซื้อบัตร2,520ใบซื้อมานอน รักเขา
มองมาให้ละหน้าเขาเห็น
ยังไม่ได้พูดสักคำเลยนะ สักคำเลยไม่มี
อิงหลอดของดีคู่นี้ว่าเด็ เขาจะเช็ดแหวนเพชรกันไม่พัก ดูแล้ว ก็เคลิ้มคึกคัก อยากจะสมัคร เป็นติ่ง ยิ่งดูยิ่งฟัง ยิ่งฟิน จนไม่รู้ ว่าเขาจริงหรือจริง
เขาก็ลุ้นกันทั้งฮอเลยเนี่ย
ยังไง
เดี๋ยวก่อนนะว่าแต่ว่า เขาจะไม่พูดบ้างหรือไงแล้ว
ก็งงอยู่ ผู้หญิงอะไรอะชวนเช็คแหวนไม่ปฏิเสธเลยอะ
นี่ เขาไม่พูดอะไรเลยเนี่ยเขาเรื่องเล่าแม่เขาพูดอะไรเลยเนี่ย
เราไม่ชวนเขาคุยหรือหน่อยเหรอ
ชื่อเสียงเรียงนามอะไร
ชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่ออะไร ชื่ออะไรเราอะชื่ออะไร
อ้าว ฝ่ายหัวไม่รู้
อ๋อฉันรู้แล้ว
ชื่ออะไร
เขาชื่อโมรา
โมลา
ใช่
แล้วเรารู้ได้ยังไง
ก็ฉันเป็นคนให้เรื่องอ่ะ
ชื่อโมรา ข้าสวยไหม เราหล่อไหมล่ะ
โต
อันนี้เขาถามใครอิงฟ้าหรือว่าถามจตุครบ
ฉากเนี้ยเหมือนเราสองคนเป็นส่วนเกินยังไงไม่รู้
พอเขาพูดกันแล้วเขาไม่สนใจใครเลยเนาะ
ไม่เราดูป้ายไฟนะ มาขั้นกลางระหว่างเราด้วยนะ
ต้อม โต้อิงฟ้าอ้าว
มีแฟนหรือยัง ข้าโสด โอ้ยจะห้ามทำไมล่ะ
เดี๋ยวก่อนเราเป็นผู้หญิง เราต้องรักนวลสงวนตัวนิดนึง
แล้ว
อันนั้นก็ปีเข้ามาเลยมุ่งอย่างเดียวเลย
นานๆที
ไม่รู้จะห้ามใครเลยจะเข้าหากันอย่างเดียวเลย
นี่เชื่อฉันเถอะเนื้อคู่กันแล้วมันย่อมไม่แคล้วกันหรอกเพื่อน
ชอบเราหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
นั่นน่ะสิเมื่อกี้แค่จีบกันเรายังไม่รู้ว่าเขาชอบหรือเปล่า
อันนี้ เอาพูดกันง่ายๆเลยนะเอาเป็นแบบเหมือนไม่มีใครอยู่ในเนี้ยเอาจากความรู้สึกเราเลยชอบเขาป่ะ
ชอบ
นี่เราไม่คิดอะไรสักนิดหนึ่งเลยชอบ เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรเพื่อน เขิน อาย
ถามกลับด้วยได้ไหมว่าชอบเราเปล่า
อ๋อ นี่
เราไม่ต้องเขินสิ
แม่เราก็ไม่เบาเหมือนกัน
ผู้หญิงเขาถามแล้วว่า
เขาถามมาแล้วเขาว่าชอบเราเราว่าชอบเขาไหม
เขาก็ชอบสิ สวยขนาดนี้เป็นเราเราไม่ชอบหรอ
มันก็จะไปเหลืออะไรแล้ว
นี่ก็ไปคุยกันแล้วก็ยังไงอะไรยังไงเชื่อมความสัมพันธ์กันยังไงถูกอกถูกใจเราก็ เนาะว่าอย่างนั้น
แต่เอาจริงๆอ่ะเราก็ไม่น่าไปถึงถามเขาว่าชอบไม่ชอบหรอก
ทำไมเล่า
เพราะเราก้มจะเช็ดแหวนเขาขนาดนั้นน่ะนะ
เขาก็ไม่ปฏิเสธไง
อ๋อเหรอ
ไม่เขาจะแหกอย่างเดียวเลย
ไปนั่ง
ตกลงทั้งสองคนรักกันใช่ไหมเนี่ย
เมื่อกี้
เขาจะแหกกฎ
ขอนั่งด้วยได้ไหมจ๊ะ
ไม่ต้องไปฟ้องป้าป้าหรอกลักษณะป้าป้าก็ชอบนั่งยิ้ม ป้ายังไม่ลุกมาห้ามเลย
ก็จะไปช่วยจับกระโปรงเฉยๆ
ช่วยจับใจหายแวบเลย
เขาก็แค่จะมานั่งคุยเราก็อย่าเพิ่งไปนอนอย่าเพิ่งง่วงสิ นั่งคุยกันนั่งคุย
พอถึงฉากสองคนนี้ออกด้วยกันนะสายตาไปไหนไม่ได้เลย เผลอนิดเดียวไม่ได้เลยสองคนนี้
ยัง
ไม่ต้องเล่นแล้วลิเกนั่งกันอยู่นี่แหละ
มีกะแทงข้างหน้าทะลุถึงคนข้างหลังเลยเนี่ย
ไม่นะ
นี่เขาเห็นเราเป็นแมงหวี่แมงวันป่ะวะเนี่ย
ก็ไม่มีแฟนไหนเล่าสิ
นี่คุยกันคุยกันคุยกัน
ทำไมถึงไปอยู่ในถ้วยนั้นล่ะ ข้าอยากมีเนื้อคู่ว่า จริงปะเนี่ย เอาดีๆ นี่นอกบทปะ
นี่ฉันนั่งดูอะไรเนี่ย
ให้เวลาเขาหน่อยเขายังไม่
อ๋อยังไม่ชิน
แสดงว่าเราชินเลยใช่ไหม
เรารอเวลานี้มานานละ พอแล้วพอแล้ว ก็เลิกเที่ยง
แหมกรี๊ดกันใหญ่ได้ดูเวลาไหมน่ะเลิกเที่ยงคืนละมั้งวันนี้ เราไม่เป็นไรเหรอ เอาล่ะเขาบอกเช้าได้
อะไรนะ
เขาบอกว่าเช้าได้
รอมานานแล้วรอแค่แป๊บเดียวจะเป็นไรไป
ถามพี่ณวัฒน์ยัง
โอ้ ไปถึงตรงนู้นเลยเหรอเพิ่งเห็นว่าคนเยอะมาก
ใช่
งั้นแสดงว่าพยานรักเราก็เยอะสิ
เราบอกพอแล้วพอแล้วเราก็ชงใหญ่เลยเนาะ
เราไม่เท่าไหร่นะมือละหน้าจะนั่งยิ้ม เจ้าโสดจริงไหม เราโสดนะสิโสดมานานแล้วเนี่ย มีค่าทำไมเล่า
นะ
โอ้จะใส่อย่างเดียวเลยมะ
แล้วผมอยู่ฝั่งนี้เขาอย่างนี้เลยอ่ะ
เราอะก็อยู่ฝั่งโน้นพยายามดึงหน่อยฉันก็ห้ามทางนี้ไม่ค่อยอยู่เหมือนกัน
ไม่แต่ฝั่งนี้ก็ได้นะ
เอาอีกแล้ว
อันนี้อาการถึงหรือเปล่า
ท่านอย่าอยู่ใกล้ข้ามากนักเลยเพราะว่าพระเจ้าตายืนคุมข้าอยู่ด้านหลัง
คายออกคายออก ได้ ถึงหรือเปล่า มีผลคู่กัน
กัน เราอะนะดีแต่หึงดีแต่หึง
ดีแต่หึงก็ดึก
ไม่ได้อย่าไปกลับสิอย่าไปกลับ
ไม่ได้ ไม่กลับอยู่ที่นี่ไม่กลับ
นี่ ดูแล้วลักษณะเนี่ยเขาเป็นคนขี้หึงอะถามจริงๆเลยเขาหึงตีป่ะ
หึงตีก็
ไม่เวลาเขาหึงอะเขาตีเราเปล่า เวลาเขาหึงอะเขาตีเราไหม
ไม่ตี
ไม่คืออะไรไม่ตึงเหรอ
เนี่ยข้างล่างอะเข้าใจแล้วชาลอตเพิ่งเข้าใจเพิ่งจะอ๋อ หยอกหยอกหยอกนั่งคุยข้างบนสิ
ให้เราให้เกียรติเขา
เขาจะสู่ขอหรือเปล่า
เราให้เกียรติเขา
อันนี้เราเขินจริงหรือในเรื่อง ฮะ
อะไร
ดูตามเนิ้มไปหมดเลย เลยลืมบทหมดเลยเนี่ย เอาแล้วแกไม่นำแล้วฉันจะเข้ากันไม่ได้ด้วยอ่ะ
อ่ะ เอาเป็นว่าทั้งสองคนตกลงปรงใจที่จะเป็นคนรักกันแล้ว
อันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยพอลืมบทแล้วถ้าแกไม่นำนะฉันก็เข้ากันไม่ได้นะ
เนาะ เอาเป็นว่าทั้งสองคนได้เสียเป็นเมียผัว
ได้แล้วเหรอ ได้แล้วเหรอ
อ้าว
ยังนี่
ฮะ
มันข้ามไปแล้วอ่ะ
สมมุติว่าในเรื่องเนี่ยสมมุติว่าในเรื่องเนี่ย
ยังเหรอ จะย้อนเหรอ
เราสรุปว่ารักกันแล้วเป็นผัวเมียกันแล้ว ในเรื่อง
ยังเลย
โอ้ก็จ้องจะดูกันให้ได้เลยเนาะ
อยู่ในอันนี้ตั้งนานน่ะโอ้
อยู่ ในพระอบ
พระโอ โอ้ยจำยากจังเลย ดูแล้ว จะเลิกเที่ยงคืนจะมั้ง
เอาเป็นว่าทั้งสองคน ได้เสียเป็นเมียผัวกันแล้ว มาขึ้นมาดูเลยดีกว่ามั้ย
นี่ ใจคอแฟนคลับแล้วจะให้ได้กันจริงๆนะเนี่ย
เอาเป็นว่าถ้าอย่างนั้น
เอาในเรื่องก่อนในเรื่อง
พวกเราทุกคนเร่งเดินทางกลับเมืองเลยดีกว่า
กลับเมืองกัน
ดีกว่า
เนาะ ในเมื่อก็พักกันหายเหนื่อยแล้วไปเถิด
ไปไม่นาน
ไปพาเข้าไป
บ้านช่องอยู่
นำไปก่อนเลยเพื่อน
จูงมือเข้าไปเนี่ยจูงมือเข้าไป
ให้เขาคล้องแขน
ประคองเขาด้วยประคองประคอง ดูได้ไม่สนใจเราเลย